พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะระดำพัมพามพามพามพะระดำพัมพามพัมพามพาม
อีกไม่นานนะครับ หนัง Fast and the Furious ภาค 9 จะเข้าฉายในวันที่ 21 พฤษภาคม ปี 2020 โดยคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสรุปเนื้อเรื่อง Fast and the Furious ภาค 1 ถึงภาคที่ 8 นะครับ เป็นการสรุปเนื้อเรื่องโดยย่อเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนดูหนัง Fast 9 นะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ Fast and the Furious ภาคที่ 1 ภาคแรก Fast and the Furious เริ่มเรื่องราวของตำรวจนายหนึ่ง ชื่อไบรอัน โอคอนเนอร์ ที่ทำงานร่วมกับ FBI ในการตามสืบแก๊งโจรปล้นรถบรรทุก โดยเขารับหน้าที่แฝงตัวเข้าไปกับชาวแก๊งรถซิ่งเพื่อตามสืบข้อมูล ทางหน่วยงานรัฐเนี่ยสงสัยว่าน่าจะเป็นฝีมือของหัวหน้าแก๊งรถซิ่ง ชื่อโดมินิก โทเรโตหรือดอม แต่ปรากฏว่าไบรอันดันไปตกหลุมรักน้องสาวของดอม น้องสาวของดอมก็มีชื่อว่ามีอา ส่วนแก๊งของดอมที่มีวิน เลตตี้ก็สงสัยว่าไบรอันเนี่ยเป็นตำรวจอยู่เหมือนกัน ในที่สุดเรื่องก็มาแดงว่าดอมเป็นคนปล้นรถบรรทุกในช่วงงานแข่ง Race War ทำให้ไบรอันต้องปฏิบัติหน้าที่ของเขาในการจับกุมดอม แต่ว่าด้วยความที่ชอบมีอา ตอนสุดท้ายไบรอันก็เลยยอมปล่อยดอมไป Fast and the Furious ภาคที่ 2 ภาคนี้ก็มีตัวละครที่เพิ่มเข้ามาก็คือโรมันเพียสเพื่อนเก่าของไบรอันตั้งแต่สมัยวัยรุ่น และเท็ดพาร์เกอร์อดีตเจ้าของอู่ในไมอามี่ผู้จัดการแข่งรถใต้ดิน ในภาค 2 ว่าด้วยเรื่องราวของไบรอันหลังถูกให้ออกจากราชการ เขาต้องกลายเป็นคนที่แฝงตัวท่ามกลางสังคมรถซิ่ง ขับรถกินเงินคนอื่นไปเรื่อยจนฝีมือเข้าขั้นระดับเทพ ภาคที่2เนี่ยไบรอันกลายมาเป็นผู้ร้ายในฐานะผู้ขับรถซิ่ง ซึ่งผิดกฎหมายในไมอามี่ไบรอันถูกจับหลังจาก FBI พยายามตามหาเขา เพื่อให้มารับหน้าที่ขับรถส่งเงินให้พ่อค้ายาชื่อเวอร์โลนถ้าหากไบรอันทำสำเร็จเขาจะได้รับการลบประวัติอาชญากร และอาจจะมีโอกาสเข้ามารับราชการอีกครั้งหนึ่งไบรอันตกลงรับงานกับเจ้านายคนเก่า ซึ่งทำงานร่วมกันที่ LA ในภาคแรก แต่มีข้อแม้ว่าต้องเอาคนที่ไว้ใจและคนมีฝีมือ ไบรอันเลยนึกถึงเพื่อนเก่าสมัยเรียนชื่อว่าโรมันเพียสอดีตนักโทษที่ได้รับทัณฑ์บนให้ใช้ชีวิตได้ตามปกติ แต่ไม่สามารถออกจากบ้านพักได้ไกลเกินกว่าที่กำหนด ความสัมพันธ์ไบรอันกับโรมันจากอดีตเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่นะ เพราะโรมันเชื่อว่าที่เขาถูกจับเนี่ยเพราะไบรอัน แต่ไบรอันเองก็ไม่รู้เรื่องมาก่อนว่าโรมันถูกจับ การทำงานให้วิลกินและเวอร์โลนเป็นงานที่อันตรายอย่างมาก ฝ่ายหนึ่งต้องการข้อมูลเพื่อจับกุม อีกฝ่ายหนึ่งต้องการเพื่อหนีทำให้ไบรอันต้องคิดแผนเพื่อไม่ให้เขาต้องตายหรือกลับเข้าคุกอีก เลยต้องขอความร่วมมือจากเทปผู้จัดการงานแข่งรถใต้ดิน เพื่อช่วยทำตามแผนที่เขาวางไว้ และตอนสุดท้ายไบรอันก็ปิดคดีนี้ได้ Fast and the Furious ภาคที่ 3 ตัวละครที่เพิ่มเข้ามาในภาคนี้ก็คือฮาน โดยภาคที่ 3 เนื้อเรื่องเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับภาค 1 กับภาค 2 เลย ในภาคที่ 3 เป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มบ้ารถชื่อชอน ชอนเป็นคนชอบขับรถซิ่งอย่างมาก จนในที่สุดโดนจับข้อหาซิ่งบนถนน ชอนโชคดีครับที่เป็นเยาวชนเลยยังไม่ต้องเข้าคุก ชอนเป็นเด็กค่อนข้างมีปัญหา แม่เขาเลยต้องส่งตัวไปอยู่กับพ่อที่ญี่ปุ่น การมาที่ญี่ปุ่นทำให้ชอนรู้จักกับทวิน และพบกับนีล่าลูกบุญธรรมของยากุซ่า ด้วยความสนิทของชอนกับทวินทำให้เขามีโอกาสเข้าสู่โลก การแข่งรถใต้ดินที่ญี่ปุ่น ชอนเจอว่านีล่าเนี่ยก็อยู่ในวงการนักแข่งด้วยเช่นกัน เลยทำให้ถูกใจสาวคนนี้ แต่ว่านีล่าเนี่ยกลับเป็นแฟนของดิฟคิงประจำเมืองโตเกียว ด้วยความห้าวของชอนจึงท้าแข่งกับดิฟคิง แต่ก็ไม่รู้วิธีการแข่ง ฮานที่เป็นเพื่อนของดิฟคิงเนี่ยก็เลยให้ชอนยืมรถแข่ง แต่ปรากฏว่าชอนแข่งแพ้และรถพังยับทำให้ชอนต้องมาเป็นลูกสมุนของฮาน โดยมีหน้าที่เก็บดอกเบี้ยที่ปล่อยกู้ของฮาน ชอนขอให้ฮานฝึก drift ให้ ฮานก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์จึงปั้นเด็กคนนี้ขึ้นมา ชอนแข่งชนะลูกสมุนของดิฟคิงที่ชื่อโมริโมโต้ได้ และดูเหมือนว่านีล่าก็เริ่มถูกใจชอน ต่อมาลุงของดิฟคิงที่ชื่อคามาตะกลับพบว่าฮานโกงเงินแก๊งทำให้ดิฟคิงต้องมาตามทวงหนี้ฮานที่โกงไป ฮานเกิดอุบัติเหตุจนเสียชีวิตในระหว่างโดนไล่ล่า แก๊งของฮานรวมถึงชอนก็โดนหมายหัวทุกคนทำให้ชอนกับทวิงตัดสินใจนำเงินไปคืนคามาตะ แล้วก็ขอท้าแข่งเพื่อเป็นอิสรภาพโดยไม่ให้โดนหมายหัวอีกต่อไป และชอนก็ชนะการแข่ง Fast and the Furious ภาคที่ 4 ตัวละครที่ หายไปกับชิปคอมพิวเตอร์ ซึ่งในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายจีเซลยอมสละชีวิตเพื่อช่วยฮานจนเป็นเหตุทำให้ฮานต้องไปอยู่ที่โตเกียว Fast and the Furious ภาคที่ 7 เป็นเรื่องราวที่ต่อจากภาคที่ 6 หลังจากจัดการโอเวนชอได้สำเร็จ ดอมและทีมก็กลับไปที่บ้านที่อเมริกา หลังจากใช้ชีวิตธรรมดามาได้สักระยะ ก็พบว่าเขาตกอยู่ในอันตรายจากบุคคลนิรนามที่มาตามล่าพวกเขา และชายคนนี้ได้ฆ่าฮานไปแล้วที่กรุงโตเกียว ฉากที่ฮานโดนรถเบนซ์ชนในภาคที่ 3 ดอมตามไปสืบข้อมูลของชายนิรนามคนนี้ที่โตเกียวแต่ก็ไม่ได้เบาะแส แต่ก็พบว่าฮอปต้องนอนในโรงพยาบาลเพราะชายคนเดียวกัน ฮอปจึงบอกว่าชายคนดังกล่าวคือพี่ชายของโอเวนชอ ชื่อเดคาร์ดชอ และตั้งใจมาล้างแค้นให้น้องชาย ดอมสามารถสะกดรอยตามเดคาร์ดชอได้ในบ้านเกิด หลังจากที่เขามาซุ่มดูลูกทีม การต่อสู้ครั้งแรกก็ทำให้ดอมได้รับบาดเจ็บ แต่ก็ได้รับความช่วยเหลือจากมิสเตอร์โนบอดี้เป็นผู้อยู่เบื้องหลังการปฏิบัติการลับของรัฐบาล มิสเตอร์โนบอดี้ให้ดอมและทีมไปตามล่าตาเทพ เป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่สามารถแฮ็กเข้ากล้องวงจรปิดได้ทุกที่ทั่วโลกจากแฮกเกอร์ที่ชื่อแรมซี่ โดยหลังจากที่ช่วยแรมซี่สำเร็จ แรมซี่บอกว่าโปรแกรมอยู่กับเพื่อนที่อาบูดาบี แต่ปรากฏว่าเพื่อนของเธอไม่รู้ว่าการ์ดที่ส่งให้มันมีอะไร จึงขายไปให้กับเจ้าชาย ซึ่งดอมและทีมต้องไปเอามา หลังจากได้โปรแกรมตาเทพมาแล้ว ดอมและทีมมีโอกาสเข้าจับเดคาร์ดชอ แต่ปรากฏว่าชอร่วมมือกับแก๊งที่ขังแรมซี่ไว้ในตอนแรกทำให้ผิดแผนกันทั้งทีมและถูกไล่ล่า ดอมจึงตัดสินใจว่าจะมาสู้บนท้องถนน มันน่าจะมีประโยชน์มากกว่า เพื่อให้แรมซี่มีโอกาสได้แย่งตาเทพกลับคืนมา สุดท้ายพวกของดอมก็แย่งตาเทพกลับมาได้สำเร็จ แล้วก็จัดการกับเดคาร์ดชอได้ Fast and the Furious ภาคที่ 8 ภาค 8 เนี่ยฉีกเนื้อเรื่องจากภาคเดิมทั้งหมด โดยเรื่องเกิดหลังจากภาคที่ 7 หลังจากที่ดอมและทีมได้แรมซี่มาเป็นพวก พวกเขาก็รับงานให้กับหน่วยงานลับของรัฐบาลมาอย่างต่อเนื่อง วันหนึ่งมีผู้หญิงชื่อไซเฟอร์มาหาดอมและขอให้ดอมทำงานให้ ดอมจึงจำใจทำงานให้กับไซเฟอร์ โดยหลังจากนั้นไม่นานเขาได้รับคำสั่งจากหน่วยงานลับที่ทำงานให้ไปบุกชิงเครื่องมือชื่อ EMP ปรากฏว่าดอมหักหลังพรรคพวกแล้วชิงอุปกรณ์นั้นหนีหายไป ทำให้ฮอปถูกจับเข้าเรือนจำเดียวกับเด็กคาร์ดชอ และทั้งสองคนก็แหกคุกออกไปพร้อมกัน เด็กคาร์ดชอก็บอกว่าน้องเขาก็ได้รับการว่าจ้างจากไซเฟอร์เช่นกัน และดอมก็น่าจะตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันฮอปเลยไปร่วมมือกับลูกทีมของดอม และมิสเตอร์โนบอดี้ในการตามล่าไซเฟอร์ ที่ดอมต้องทำตามคำสั่งของไซเฟอร์ก็เพราะว่าไซเฟอร์จับลูกชายและแฟนเก่าของดอมเอาไว้ทำให้ดอมไม่มีหนทางที่จะต่อต้าน นอกจากช่วยชีวิตลูกชายและแฟนเก่าของเขา ดอมจึงแอบติดต่อกับเด็กคาร์ดชอเพื่อให้เด็กคาร์ดชอไปช่วยลูกของดอม และเมื่อดอมรู้ว่าลูกปลอดภัย เขาจึงกลับมาช่วยทีมในการปกป้องสงครามนิวเคลียร์ได้สำเร็จ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการสรุปเนื้อเรื่อง Fast and the Furious ทั้ง 8 ภาค ไอเนื้อเรื่องที่สรุปเนี่ยผมก็ไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากมายนะ เป็นแค่การบอกเนื้อเรื่องคร่าวๆก่อนไปดู Fast 9 นั่นเอง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ
Run.